สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel เกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม That Time You Kill Me
Have you any idea why?
เกมนี้ครับก็เป็นเกมแนว Tactical Abstract นะครับผมที่จะมีธีมของการย้อนเวลานะครับ โดยที่ เขาเรียกอะไรล่ะ เหมือนเราจะต้องพยายามฆ่า ฝั่งตรงข้ามให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการย้อนเวลาไปฆ่าเขาหรือว่าไปฆ่าเขาในอนาคตหรืออะไรก็ตามแบบมีมิติคู่ขนานอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีทฤษฎีเกี่ยวกับการย้อนเวลาเยอะแยะมากมายนะครับ ระบบเกมก็เป็นแนว tactical เนาะคือผลัดกันเดินคล้ายๆหมากฮอสหมากรุกกันแหละนะครับ แต่จะเป็นแบบว่า เท่อะคือมันเป็นหมากรุกที่มีธีมนะครับผม มันจะเป็นยังไงนั้นก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับผม มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกม ทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ ไลน์ ไอ ดี แอท มีนบุ๊ก ผมเชื่อได้ว่าหลายๆคนก็น่าจะเห็นนี้จนเบื่อแล้วนะครับผมก็คือ <laughs> มีโล่งๆให้ใช่ไหมดูไม่น่าเล่นเลยนะ แต่เดี๋ยวยังไงก็ขออธิบายให้ฟังแล้วกันว่าโล่งๆนี้เป็นยังไงนะครับแต่แล้วเนี่ยเราจะต้องกำจัดอีกฝั่งหนึ่งครับให้หายออกไปจากสอง time zone ให้ได้วันนี้ก็จะมีอดีตปัจจุบันก็คือ past present แล้วก็ future นะครับ future คือด้านขวานะครับ โดยที่ฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเริ่มที่ future อีกฝั่งหนึ่งจะเริ่มที่อดีตนะครับหรือ past นะครับ ถ้าเกิดว่ามีใครสักคนหายไปจากสอง time zone นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะชนะทันทีนะครับ เราก็ต้องพยายามกำจัดอีกฝั่งหนึ่งให้ได้นะครับ วิธีกำจัดง่ายๆเลยเราก็แค่พยายามเดินดันเขาออกนะครับอ่ะมาดูวิธีการทำ action นิดนึงนะครับ ตาหนึ่งเนี่ยเราจะมีสอง action ครับ โดยที่อ่ะผมสีดำนะ ผมก็ต้องเล่นนี้อ่ะหนึ่งสองนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องย้ายเม็ดนี้ครับไปที่ time zone อื่นที่ไหนก็ได้นะครับ เอาขอเป็นตรงนี้ละกัน แล้วก็ตาสีขาวสีขาวจะเดินหนึ่ง สอง แล้วก็ย้ายเนี้ยไป time zone อื่นเนี้ยวนไปเรื่อยครับ เพราะว่าตาสีดำสีดำก็ต้องเล่นอันนี้ต่อนะครับ ตามที่เราย้ายมานะครับ จะไปที่อื่นไม่ได้ หรือจะอันนี้จะอยู่ที่เดิมก็ไม่ได้นะครับ ผมต้องย้ายไปเรื่อยนะครับ นอกจากนั้นยังสามารถที่จะย้อนอดีตหรือไปอนาคตได้ด้วยนะ อย่างเช่น หนึ่ง สองอ่านี่คือมาอนาคตเวลามาเนี่ยจะต้องมาในจุดที่มันยังว่างอยู่นะครับอ่าในจุดเดิมด้วยอันนี้จุดเบอร์หนึ่งก็ต้องมาที่ช่องเบอร์หนึ่งตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวเลขที่ช่องอยู่นะครับ จะแบบย้ายมาตรงนี้ไม่ได้นะ จะต้องมาตรงนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็เดินต่อได้ถ้า action ยังเหลือเพราะว่ามีสอง action ต่อให้เราจะ activate time zone นี้ก็ตาม แต่ว่าเวลาเรา activate time zone เราต้องเลือกตัวหนึ่ง activate ครับ เพราะนั้นเราเลือกตัวนี้ไปแล้ว ถ้า action ยังเหลือก็ต้องบังคับตัวนี้ต่อนั่นเองนะครับ อ่ะ นอกจากนั้นครับก็มีการย้อนเวลากลับเมื่อกี้คือไปอนาคตใช่ไหมการย้อนเวลากลับมันจะมีทฤษฎีของเขานิดนึงครับคือการไปอนาคตเนี่ยอดีตไม่ได้เปลี่ยนอะไรเราก็แค่ไปอนาคตนะครับแต่เวลาย้อนเวลากลับปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่าอดีตมันเปลี่ยนครับพออดีตเปลี่ยนปุ๊บมันจะเกิดเป็นเหมือน parallel อ่า dimension อะไรประมาณนี้มั้งเพราะว่าอนาคตมันจะเปลี่ยนไปเพราะนั้นเนี่ยมันทำให้อนาคตอันเดิมเนี่ยมีตัวของเราอยู่ด้วยนะครับอ่านี่เป็นการเพิ่มหมากตัวละครนั่นเองนะครับก็คือการย้อนเวลากลับนั่นเองถ้าย้อนเวลากลับจะมีหมากตัวเดิมยังอยู่แต่ว่าเรา activate ตัวนี้นะตัวที่ย้อนกลับมาเพราะนั้นเราก็ต้องเดินตัวนี้ต่อให้ครบสอง action นะครับในกรณีที่เราเล่นตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเป็นทฤษฎีการย้อนเวลากลับกับไปอนาคตของเกมนี้นะครับถ้าเกิดว่าตัวหมากหมดนะครับเราจะไม่สามารถย้อนเวลากลับได้แล้วได้แค่ไปอนาคตเท่านั้นนะครับเล่นไปเรื่อยจนกว่าใครจะเหลือ สอง สามโทน time zone นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ชนะไปนะครับแต่นะครับดูโคตรน่าเบื่อเลยไหม ดูไม่มีอะไรนะนี่ครับมันยังมีครับมาดูอันนี้ก่อนนะครับ อ่าเราบอกให้หมดเลยนะปกติคลิปอื่นแม่งจะไม่ค่อยบอกทำให้แบบเกมมันดูไม่น่าเล่นอ่ะแต่ความจริงมีอะไรน่าสนใจเยอะมากอันนี้เป็นอ่า feature ครับการปลูกต้นไม้นั่นเองนะครับเราสามารถใช้หนึ่ง action ครับเพื่อปลูกต้นไม้ข้างๆเราได้ปุ๊บอ่าสมมติผมเป็นสีดำเวลาปลูกครับอ่าตรงเนี้ยอดีตใช่ไหมเป็นเมล็ด ปัจจุบันเป็นพุ่มไม้อนาคต เป็นต้นไม้ออกมาเลยอ่าก็คือปลูกงี้ขึ้นทั้งสามอันเลยนะครับแน่นอนว่าอดีตมีผลกับอนาคตนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็เราสามารถใช้หนึ่ง action เพื่อเอาเมล็ดออกได้ด้วยเพื่อพอเมล็ดออกปุ๊บต้นไม้ที่ถูกปลูกไว้อ่ะก็จะหายไปหมดนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราปลูกที่ปัจจุบันที่อนาคตก็จะเป็นพุ่มนั่นเองนะครับส่วนปลูกอนาคตไม่มีประโยชน์ครับอย่าไปปลูกมันเลยครับซึ่งในคู่มือเนี่ยมันก็ไม่แน่ใจฮะเหมือนผมอ่านก็มันไม่ค่อยบอกละเอียดหรืออาจจะละเอียดแต่ผมอ่านข้ามไปนะผมไม่แน่ใจว่าเฮ้ยมันปลูกในในปัจจุบันได้ไหมเพื่อเป็นพุ่มในอนาคตหรือต้องปลูกได้แต่อดีตเท่านั้นอันนี้ไปดูในคู่มืออีกทีแล้วกันนะครับอาจจะจะให้เห็นภาพว่ามันมีโมดูลต้นไม้นี่นะโมดูลต้นไม้เนี่ยไอ้ต้นพุ่มเนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนขอบเลยครับคือแทนที่จะดันให้ตกขอบสามารถดันเข้าพุ่มไม้กินคนได้ ผมเรียกว่าพุ่มไม้กินคนแล้วกันนะครับก็คือตายไปเลยไม่ต้องตกขอบเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเมล็ดแล้วก็จะเป็นช่องว่างอยู่ก็คือเดินข้ามได้ปกตินะแต่ถ้าเราอยู่รอบๆขึ้นลงซ้ายขวาหรือตรงกลางเนี่ยสามารถใช้ action เอาเมล็ดออกได้พุ่มไม้ก็จะหายไปจังหวะที่แบบเฮ้ยเราจะโดนติดพุ่มไม้แล้วขอเมล็ดออกก่อนตาหน้าเขาดันมาเราจะได้ไม่ตายอะไรประมาณนี้เนาะส่วนถ้าเป็นต้นไม้นี่ครับเราสามารถที่จะดันต้นไม้ปึ้งแล้วมันโค่นใส่คน คนข้างๆได้นะครับแล้วคนนั้นก็จะตายไปเมื่อมันโค่นเสร็จปุ๊บมันก็จะทำหน้าที่เหมือนพุ่มไม้กินคนเลยก็คือผลักใครเข้าไอ้ไอ้กิ่งไม้เนี่ยตายหมดเลยนะครับนี่คือต้นไม้นะครับอ่ามันไม่ได้มีแค่นี้ครับมันยังมีอีกตามนะฮะอันนี้คือ statue นะครับหรือว่ารูปปั้นนั่นเองนะครับรูปปั้นครับเริ่มมาครับมันจะเอารูปปั้นนะครับไว้ที่เบอร์เจ็ดของแต่ละบอร์ดอ่าตอน set up เลยตั้งแต่ set up เลยนะครับซึ่งรูปปั้นนี้โคตรเท่ครับถ้าเกิดว่าเราดันรูปปั้นที่อดีตครับในปัจจุบันมันก็จะเลื่อนและตัวก็จะถูกผลักด้วยในอนาคตก็จะเลื่อนและตัวถูกผลักด้วยรูปปั้นจะทำหน้าที่เหมือนเป็นหมากอีกตัวหนึ่งเลยนะที่จะผลักผู้เล่นให้ตกขอบไปนะครับและในขณะเดียวกันถ้าเกิดรูปปั้นมันอยู่ชิดขอบแล้วโดนผลักอัดรูปปั้นรูปปั้นมันออกไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคนนี้ก็จะตายเลยนะครับก็ต้องระวังด้วยนะครับอ่านี่คือโมดูลปั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราผลักรูปปั้น ในปัจจุบันล่ะอนาคตก็จะเลื่อนครับอ่าแต่อดีตไม่เลื่อนเพราะว่าเราผลักในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะส่งผลกับอนาคตแต่อดีตไม่ส่งผลนะครับแต่ถ้าในทางกลับกันไอ้เนี่ยผลักรูปปั้นไปอีกนะครับในอดีตรูปปั้นครับมันจะไม่ได้บุ่งนี้มันก็จะเริ่มจากตำแหน่งของมันนั่นแหละที่อยู่แล้วก็ขึ้นไปตาม direction ที่โดนผลักในอดีตถ้าในอนาคตโดนผลักปึ้งก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะมันจะไม่ส่งผลกับอดีตนั่นเองนะครับผมอ่านี่คือโมดูลรูปปั้นนอกจากนั้นครับแต่ละคนก็มีรูปปั้นสีของตัวเองที่สามารถที่จะใช้หนึ่ง action เพื่อสร้างรูปปั้นได้ถ้าสร้างรูปปั้นในอดีตปึ้งขึ้นมาหมดเลยครับนะจุดจุดนั้นที่เราสร้างสร้างนี้ขึ้นแค่สองช่องสร้างอนาคตขึ้นอันเดียวแต่ว่าต่อเกมเนี่ยสร้างรูปปั้นได้แค่ทีเดียวเท่านั้นนะครับต้นไม้เนี่ยปลูกเท่าไหร่ก็ได้นะจนกว่ามันจะหมดแต่รูปปั้นเนี่ย ฝั่งหนึ่งอ่ะสร้างรูปปั้นได้แค่ทีเดียวเท่านั้นนะครับและรูปปั้นต่อให้จะเป็นสีของใครก็ตามก็ไม่ได้เป็นเจ้าของนะก็คือคนอื่นก็สามารถมาผลักรูปปั้นสีของเราให้ทับเราเองก็ได้นะครับเออทับไม่ได้โทษทีรูปปั้นคือมันจะผลักให้ตกขอบนั่นเองนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ตายกันง่ายขึ้นนะครับ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังมีอีก ตึม ยังมีอีกนะครับอันนี้คือ การการกล้วยนะครับการกล้วยกับชบาแก้วนะครับนี่การกล้วยแล้วก็นี่ชบาแก้วโคตรเหมือนเลยดูหน้าตาเลย <laughs> นะครับซึ่งไอ้สองตัวนี้เนี่ยมันจะเริ่มนะครับใน ในอีกมุมสองมุมอ่าที่ไม่มี player อยู่นั่นเองของทั้งสาม สาม time zone เลยนะครับอ่าอดีตอนาคตและปัจจุบันนะครับอ่าและผู้เล่นแต่ละคนก็จะได้หมวกน่ารักนะครับหมวกสีของตัวเองนะครับมาคนละสามหมวกนะครับซึ่งช้างเนี่ยเราสามารถไปผูกมิตรกับมันได้ครับเพื่อให้มันเนี่ยทำหน้าที่ช่วยเราได้นะครับช้างจะไม่มีวันตายช้างเกมนี้จะไม่สามารถโดนดันได้ด้วยนะเป็นช้างที่แข็งแกร่งมากรูปปั้นมาดันก็ไม่ไปนะครับและช้างสามารถดันรูปปั้นได้ฆ่าคนได้นะครับวิธีผูกมิตรทำไงเราสามารถไปอยู่ข้างช้างครับและใช้หนึ่ง action เพื่อผูกมิตรกับช้างตัวนี้อ่าช้างตัวนี้เป็นเพื่อนเราแล้วนะครับใส่หมวกสีของเรานะครับเมื่อช้างตัวนี้เป็นเพื่อนเราในอดีตครับในปัจจุบันและอนาคตมันก็จะเป็นเพื่อนของเราด้วยอ่า และในและในต่อต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีตัวเรา activate ตัวใน time zone นั้นๆเนี่ยเราสามารถใช้หนึ่ง action เพื่อเลื่อนช้างได้นะครับช้างถ้าเดินไปแล้วชนคนตายเลยไม่ต้องดันออกเลยมันกระทืบตายเลยนะครับโคตรเถื่อนนะครับแต่ในทางกลับกันครับถ้าเกิดว่าเราผูกมิตรช้างในปัจจุบันมันก็จะมีแค่ช้างปัจจุบันและอนาคตที่จะเป็นเพื่อนเราในอดีตมันยังไม่รู้จักเราเราไม่สามารถบังคับได้นะครับและในขณะเดียวกันสมมติอ่าสีดำขอใช้หนึ่ง action ผูกมิตรกับช้างตัวนี้นะครับมันก็จะเปลี่ยนหมวกเป็นหมวกสีดำแทนนะครับและในอนาคตก็จะเป็นเพื่อนสีดำด้วยแต่ตัวช้างในอดีตนั้นน่ะยังเป็นเพื่อนสีขาวอยู่อ่าเนี่ยครับก็เป็นแบบตัวชิง majority หมากตัวนี้ไปว่าใครจะได้เป็นเจ้าของหมากโดยการเสียหนึ่ง action นั่นเองแล้วก็เอาไปกระทืบชาวบ้านได้นะครับนี่ก็เป็นโมดูลช้างนะครับผมอ่าซึ่งแต่ละอันก็มีความสัมพันธ์กันนะครับช้างเหยียบต้นไม้เหยียบเมล็ดอะไรได้หมดเลยหายหมดเลยช้างนี่เหยียบอะไรก็หายยกเว้นรูปปั้นรูปปั้นมันจะดันเอานะครับแล้วก็ไม่มีสามารถไม่มีสามารถมีอะไรมาดันช้างได้ด้วยจัดว่าโหดนะครับลืมบอกนิดนึงเวลาเราสร้างรูปปั้นถ้าเราสร้างรูปปั้นในจุดที่มีคนอื่นอยู่ในยุคหน้าๆเนี่ยมันจะดันคนอื่นไปในทิศทางที่เราสร้างด้วยนะครับผมก็สามารถสร้างรูปปั้นแล้วผลักคนอื่นล่วงได้เลยก็ได้นะนะครับอ่ะนี่คือโมดูลที่มีมาให้สำหรับเกม That Time You Kill Me นะครับเหมือนจะหมดแล้วใช่ไหม ยังไม่หมดยังมีอีก นะความสามารถพิเศษครับโคตรเท่เราจะเปิดให้ดูเลยเพราะความจริงอะมันเป็นสองของที่แบบ มันไม่จำเป็นต้องปิดบังอะไรนะ ผมไม่เข้าใจคือ channel หลายๆ channel แบบของฝรั่งอ่ะก็จะแบบเฮ้ยไม่ให้ดูอะไรเฮ้ยยังมีอะไรอีกเยอะแต่มันไม่ให้ดูไกลว่าเออแล้วกูจะซื้อดีหรือเปล่าล่ะเพราะกูยังไม่รู้ในคอนเทนต์ในเกมเนี้มันมีอะไรบ้างนะครับก็เออมาดูก่อนมันจะเป็นกึ่ง legacy หน่อยๆซึ่งก็เหมาะมากกับการที่แบบเออซื้อไปเล่นกับแฟนสองคนหรือเล่นกับคู่ปรับของเราสองคนอะไรเงี้ยนะครับผมยาวๆได้นะซึ่งนี้เขาบอกว่าเราชนะเกมโดยการฆ่า ตัวศัตรูทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้เหลือแค่ time zone เดียวแต่ไม่เหลือสักกระ time zone เลย เราจะได้เขียนชื่อของเราไว้ในนี้ครับ และทำให้ในเกมต่อๆไปเราสามารถใช้ความสามารถในนี้ได้ เอ้ยโคตรเท่เลยนะครับปลดล็อกความสามารถ เหมือนมาทำ achievement อ่ะมันก็สนุกดีนะ ก็ทำให้แบบเฮ้ยวางซอง คือแบบระหว่างเล่นเนี่ยใส่สามโมดูลหรือสองโมดูลหรือกี่โมดูลก็ได้แต่เวลาเล่นผมใส่หมดเลยครับ ซึ่งมันมิติเยอะมาก แล้วก็อันเนี้ยวางเรียงไว้ก่อนเลยครับ แล้วก็มาดูว่าใครทำอะไรได้เขียนชื่อเขาไว้ แล้วในเกมต่อๆไปเขาสามารถเอาความสามารถในเนี้ยออกมาใช้ได้นั่นเองเนี่ย ชนะเกมนะครับ with at least สอง copy of yourself left อ่าถ้าเหลือแค่ สอง ตัว อยู่ใน supply นะครับ แล้วชนะเกมก็จะได้อันนี้อ่าชนะเกมโดยการ control สาม elephant นะครับ แล้วก็ศัตรูเนี่ยไม่ได้ control elephant เลยก็จะได้ความสามารถเกี่ยวกับช้างไปนะครับเนี่ย murder สอง opponent in different ได้ same turn คือฆ่า สอง ตัวภายใน turn เดียว อันนี้ผมโดนแฟนผมทำมาเรียบร้อยแล้ว ดันลูกปั้นปุ๊บผมร่วงสอง สองยุคเลยนะครับ แพ้เลยนะครับอ่าลองมาดูไหมว่ามันเป็นยังไงนะครับ คือพอเราทำได้ปุ๊บเนี่ย มันจะปลดล็อกเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับการย้อนเวลาเป็นทฤษฎีย้อนเวลาอะไรสักอย่างหนึ่งเอาไปอ่านเอาเองแล้วกัน ซึ่งมันเจ๋งมากเลย คือเหมือนว่าเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยที่เป็นความสามารถพิเศษอ่ะมันมีอธิบายเป็นทฤษฎีหมดเลยนะครับ เท่มาก เท่จริงๆนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะบอกอย่างเช่นนี้ครับ อ่ามันก็นี่ความสามารถที่เป็นแบบเฮ้ยเกิดผลตลอดนะ อันนี้คือเมื่อเรา start turn นะครับ หรือตอน end turn อันนี้คือจะเกิดผลเฉพาะเจาะจงที่มันบอกนะครับ ส่วนนี้ครับน่าจะเป็น action แบบว่า คือเราต้องใช้ ต้องใช้ action มั้งถึงจะใช้ได้ ไม่แน่ใจฮะสัญลักษณ์แม่งไม่บอกในคู่มือด้วยนะ ผมเดาเอานะครับ แล้วก็ไปอ่านใน BoardGameGeek เอานะครับ อันนี้ก็บอกว่าอ่า you may time travel into the space with statue เราสามารถที่จะ ย้าย time travel นะครับ ก็คือย้ายเวลานะครับ ไม่ว่าจะย้อนอดีตหรือไปอนาคต อย่าลืมย้อนอดีตเราจะได้ copy ของเราด้วยนะนะครับอ่าไปยังจุดที่มี statue อยู่ได้ เมื่อไปเอาครับ คือเราจะไปแทนที่มันเลยฟึบแล้วเราก็สามารถดันมันขึ้นลงซ้ายขวาได้นะครับ ก็เผื่อๆอาจจะแบบฆ่าศัตรูได้เลยนะ กับการแค่ time travel นะครับ โคตรเท่นะครับ อันนี้ก็เป็นความสามารถเท่ๆ ที่ทำให้เราชนะได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้บอกว่าถ้าเกิดว่าเราเริ่ม turn ในจุดที่มี statue อยู่ สอง อันข้างๆเรา เราจะมีสาม action นะอันนี้บอกว่านะครับอ่า besides statue you build ก็คือ statue ที่เราสร้างไว้เนี่ยนะครับ จะไม่สามารถฆ่าเราได้แบบว่า you may use action to remove all copy of your statue นะครับ in all era return them to supply you may build statue again โอเค เราสามารถใช้ action เนี่ยเพื่อเอา statue ออกได้ที่เราสร้างไว้นะครับอ่าแบบเฮ้ย statue นี้มันจะศัตรูจะใช้ผลักใส่เราเอาออกแม่งเลยหนึ่ง action นะครับ อ่า You may use action ใช่ อันนี้คือต้องใช้ action อ่าจำได้ละ ส่วนนี้ครับโคตรเท่เป็นแบบใช้แม่เหล็กในการควบคุม statue ถ้าเราอยู่ในแถบเดียวกับ statue นะครับ เราสามารถดันหรือดึงได้อ่านะครับ เท่มากนะครับหนึ่งอันนี้อ่า end your turn อ่าเมื่อเราจบ turn นะครับ ไม่ต้องใช้ action ด้วยนะครับอันนี้เป็นความสามารถเท่ๆ แล้วก็มีคำอธิบายนะครับ เกี่ยวกับปรากฏการณ์อันนี้อยู่ในนี้ด้วยนะครับ เอ้ยโคตรเท่ไว้ไปอ่านเอาเองนะอ่าแล้วมันก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับมีอีกเยอะแยะมากมายความสามารถที่อยู่ในนี้นะครับผมก็ซึ่งความสามารถแต่ละอันก็จะเป็นธีมเล่นกับอันนี้เล่นกับรูปปั้น อันนี้ก็จะเป็นความสามารถเล่นกับช้างนะครับ อันนี้ก็เป็นความสามารถในการฆ่าศัตรูทำให้มีวิธีการฆ่าศัตรูที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีความสามารถที่ให้มาแต่แรกด้วยนะคืออันนี้นะครับผมคือมันไม่คือแล้วก็โคตรเจ๋งที่ว่าทุกอันเนี่ยมันจะมีเขาอธิบายความสามารถแบบอธิบายธีมอ่ะเอ้ยว่าความสามารถเนี้ยมันเกิดขึ้นอะไรเพราะปรากฏการณ์อะไรถึงทำอันนี้ได้เนาะความจริงมันไม่ใช่แค่นี้นะ มันอธิบายโมดูลทุกโมดูลเลยตั้งแต่ต้นไม้ครับ growth นะครับคำว่าคำว่าอธิบายไม่ได้หมายว่าบอกกฎการเล่นนะแต่อธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นในอดีตถ้าอดีตเกิดนี้ปัจจุบันส่งผลอะไรอนาคตส่งผลอะไรอ่าอะไรเงี้ยนะครับลองไปอ่านดูเป็นเนื้อเรื่องเท่ๆเหมือนเป็นเหมือนอ่านนิยายไซไฟเรื่องหนึ่งอยู่เลยนะครับผมก็จะมีของ growth เนี่ยมีของ influence เนี่ยไอ้พวกนี้มันมันอะไรแล้วทำไมมันถึงย้ายที่แล้วมันไปอยู่ตรงนู้นนะแล้วก็มีช้างก็จะเป็นธีมของ memory นะครับเป็นความทรงจำวัยเด็กที่เรารู้จักช้างตัวนี้ พอโตขึ้นมามันก็มาช่วยเรากระทืบฝั่งตรงข้ามอะอะไรประมาณนี้นะครับ เท่มากเท่จริง แล้วก็ยังมีอะไรให้เราค้นหาอีกเยอะนะครับผมความจริงมันไม่ใช่มีแค่นี้นะครับ นี่แอบพูด final thought ไปเลยเนาะคือตั้งแต่เปิดกล่องมาก็เท่แล้ว คือเปิดกล่องมาเราจะได้รับจดหมายอยู่ฉบับหนึ่งครับอ่า to whom it may concern นะครับ ก็คือ ถึงใครสักคนที่จะ concern นะครับ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันอ่าเขาบอกว่า ถ้าเราอ่าเขาบอกว่ามันก็มาสวัสดีเรานะครับผมสวัสดีทั้งเราและคู่แข่งเราก็คือเราเปิดกล่องเนี้ยเหมือนเราจะเล่นสองคนอยู่แล้วถูกไหมนะครับเขาบอกว่าอันนี้อธิบายไปเลยแล้วกันเนาะมันเป็นธีมที่แบบว่าเรา ไม่เราก็คู่แข่งเราเป็นคนหนึ่งที่สร้างทฤษฎี time travel นะครับหรือเครื่องสร้างเครื่องย้อนเวลานะครับย้อนเวลาหรือไปอนาคตเนี่ยเราหนึ่งในที่สองคนที่เล่นแข่งกันอยู่เนี่ยเป็นคนสร้างขึ้นมา แต่เราไม่รู้แน่ชัดว่าใครเป็นคนสร้างกันแน่ เพราะในอนาคตเนี่ยมันเหลือแค่คนเดียวอีกคนหนึ่งอ่ะได้จากไปแล้วนะครับอ่าประมาณนี้นะโคตรเท่เลยนะครับเนี่ย good news one of your invited time travel อ่าหนึ่งในพวกคุณเนี่ยเป็นคนที่สร้างมันมา แต่ว่า bad news ครับ มันจะมีคนคนหนึ่งครับ ย้อนอดีตไปฆ่าคุณครับ เพื่อไม่ให้คุณเนี่ยสร้างทฤษฎีนี้มาและขโมยทฤษฎีนั้นมาแทนนะครับ เพราะนั้นเราก็ไม่รู้ได้เลยว่าเฮ้ยใครเป็นคนสร้างกันแน่ หรือใครเป็นคนขโมยกันแน่ และในอนาคตคนที่ได้รับรางวัลโนเบลอะไรเงี้ยเป็นคนที่ขโมยทฤษฎีมา หรือว่าเป็นคนสร้างกันแน่นะครับ ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดตรงนี้ครับ คือเราต้องย้อนอดีตหรือไปอนาคตไปอะไรเพื่อไปฆ่าอีกฝั่งหนึ่งให้ได้นะครับ พอฆ่าได้เนี่ยเราก็จะเป็นคนครอบครองทฤษฎี time travel ที่แท้จริง อะไรประมาณนี้อ่านี่เป็นธีมนะธีมมันก็ดู dark dark หน่อยนะแต่แบบ เท่เท่ตั้งแต่เปิดกล่องแล้วเปิดกล่องก็เจอนี่แล้วนะครับ และมันไม่ใช่แค่นั้นคือในคู่มือทุกอันอะ ทุกเนี่ย ถ้าคุณอ่านคู่มือแบบจริงจังนะคืออ่านทุกตัวอักษรนะมันก็จะค่อยๆแทรกแบบเนี่ยเหมือนเนี้ยบอกว่าทฤษฎีการไปอนาคตอ่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยถ้าเราไปอนาคตที่นั่นนะครับแล้วก็มันจะมีเรื่องของการ มันจะเป็นมันจะเป็นเนี่ยมันจะเป็นนี่เป็นพวกนี้ครับเป็นพวกคำคำ flavor text นะครับอ่า it's not like a chess remembering history correctly จะได้ประมาณนี้เนาะอ่าแล้วมันก็จะพูดถึงอ่าทฤษฎีของการย้อนอดีตอะไรมาเนี้ยว่าย้อนอดีตแล้วทำไมเราถึงมี copy ของเราเกิดขึ้นอ่าทำไมย้อนอดีตแล้วตัวในตัวในที่เราย้อนกลับมาเนี่ยยังมีตัวเราอยู่อ่าไม่เหมือนกับการไปอนาคตมันก็จะบอกบอกอยู่ว่ามันเกิดอะไรของมันขึ้นนะครับมีทฤษฎีการ เกิด paradox อ่า paradox คือเวลาเนี่ยเราชนศัตรูและศัตรูสองตัวชนกันเองจะตายคู่ครับมันก็จะเป็นทฤษฎีที่เรียกว่า paradox นะ paradox paradox เขาก็เขียนอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้นเหมือนแบบว่าเฮ้ยอ่าเราไม่สามารถเจอกันเองได้ในไทม์ไลน์อันเดียวกันไม่งั้นจะเกิดการ paradox แล้วเราก็จะหายสลายไปทั้งคู่อะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าทฤษฎีเท่มากอ่านะครับอ่าเนี่ยมันมันแบบมันจะอธิบายแบบในทางวิทยาศาสตร์เกือบทั้งหมดเลยนะเหมือนเราแบบเหมือนมาเอาหนังเรื่อง Tenet มาใส่ในเนี้ยนะครับที่ย้อนเวลาไปอนาคตนู่นนั่นเนาะนะครับ เท่เท่มากเท่มากนะครับก็เดี๋ยวมาดูความเห็นส่วนตัวผมดีกว่าซึ่งก็บอกไปซะเยอะแล้วนะครับเกี่ยวกับเกมนี้เนาะ That Time You Kill Me ครับ
บี Wish ร้านบอร์ดเกมครบวงจร ครบจบในที่เดียว ทั้งบอร์ดเกมสุดฮิตมากมาย บริการห่อปกแบบมืออาชีพ organizer ของเกมต่างๆ และบริการ paint สีโดยผู้เชี่ยวชาญในราคาที่ดีที่สุด หรือถ้าอยากจะลงสีเองทางร้านก็มีอุปกรณ์ต่างๆ จำหน่ายอย่างครบครัน จะซื้อออนไลน์ก็ได้ โอนปุ๊บส่งปั๊บ พร้อมห่ออย่างแน่นหนา สามารถเข้าไปเลือกซื้อเกมเด็ดใหม่ๆ ได้เลย เพียง search B Wish Board Game ทั้งใน Shopee และ Facebook B Wish ครบจบในที่เดียว
ก็พูดแบบไม่อวยเลยแล้วกัน คือนานๆทีผมจะมีเกมที่ทำให้ผมเห่อได้ขนาดนี้แบบเห่อมาก เห่อกว่า Massive Darkness ที่เพิ่งได้มา Massive Darkness ได้มาเต็มที่เลย แต่แบบพอเกมเจอเกมนี้ไอ้เหี้ยเจ๋งมากถึงขนาดเมื่อวานเนี่ยผมก็แบบชวนแฟนเล่นตอนแบบมาตีสามตีสองอะไรเงี้ย เพราะว่าเอ้ยมันมันยังอยู่ในจิตใจมันมีความเห่อยังรู้สึกอยากเล่นอยู่อะเพราะว่าตอนก่อนหน้ามีลูกค้ามาสองคน ผมก็ให้เขาเล่นเกมนี้ผมดูแล้วโอ้โหผมอยากเล่นเองนะแล้วก็สอนไม่ยากด้วยนะครับสอนไม่ยากมันก็จะมีอะไรนิดนึงเนาะเรื่องแบบช้างดันนุ่นเวลาโมดูลหลายๆโมดูลมาเจอกันอะไรเงี้ยความจริงพวกโมดูลเนี่ยใส่ทีละอย่างก็ได้จะได้โมดูลต้นไม้ได้โมดูลช้างได้โมดูลรูปปั้นแล้วแต่หรือใส่แค่สองโมดูลก็ได้หรือจะสามเลยก็ได้อันนี้แล้วแต่ซึ่งผมแนะนำว่าถ้าเป็นเกมเมอร์จริงจังใส่สามเลยมันจะแบบฆ่ากันง่ายมากขึ้นมันจะเห็นมันจะมีจังหวะลุกคาดบ่อยลุกคาดเหมือนเราเล่นหมากรุกอะแล้วเป็นจังหวะที่แบบว่าเออตัวเนี้ยต้องตายแล้วโดยที่เขาอะขัดขืนไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเพราะเราล้อมทุกอย่างเราอันนี้มาไว้ถ้าเดี๋ยวกูไปอนาคตดันได้หรือไม่ก็โดนอันนี้ดันตายคือมีหลายวิธีให้โดนฆ่าเขาโดนฆ่าแล้วเขาไม่สามารถที่จะเดินหนีได้อะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเกิดเหตุการณ์นี้บ่อยบ่อยกว่าไม่ใส่โมดูลเลยไม่โดนใส่โมดูลเลยอะโห เล่นนานน่าเบื่อด้วยนะครับ เพราะว่ากว่าจะฆ่ากันได้ต้องพลาดจริงๆอ่ะนะครับ หรือใส่แค่โมดูลเดียวมันก็ยังดูได้ทั่ว คือพอใส่สามโมดูลมันดูไม่ทั่วครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าใส่ความสามารถเพิ่มมาอีกอาจจะแบบคนละสองความสามารถอะไรเงี้ยที่เป็นธีมเดียวกันเนี้ยก็เท่ขึ้นมาอีกเนาะ เพราะเอาจริงเนี่ย อ่าเวลาเล่นจริงอ่ะเวลาใส่ทั้งสามโมดูลจะไม่ค่อยมีคนปลูกต้นไม้ครับ เพราะว่ามันเสีย action แล้วก็มันเป็นสิ่งที่มัน มันให้ประโยชน์ของทั้งกับทั้งสองฝ่ายเลยทั้งปลูกต้นไม้ทั้งสร้างรูปปั้นเลยนะครับมันเสีย action และให้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายยกเว้นมันจะเป็นจังหวะที่มันมันโดนจริงๆ ซึ่งมันหาจังหวะนั้นยากมากๆนะครับ แต่พอเราใส่ความสามารถที่เฮ้ยมันเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ที่เอื้อเรื่องปลูกต้นไม้ แต่ช้างอ่ะเป็นอะไรที่ที่ยังไงคนก็ไปเล่นอยู่แล้วเพราะช้างมันเก่งครับช้างมันสามารถแบบกระทืบตายได้เลยเนาะไม่ต้องดันอะไร ก็ทำให้เวลาเรามีความสามารถที่เกี่ยวกับต้นไม้หรือเกี่ยวกับรูปปั้นเนี่ยทำให้เราอ่ะมีเขาเรียกว่ามีเหตุผลที่จะสร้างมัน เพราะถ้าเราสร้างมันมันทำให้ Battlefield เราอ่ะอ่ามีประโยชน์อ่าเขาเรียกว่า take advantage มากกว่าศัตรูนั่นเองแล้วก็ทำให้เราชนะได้ง่ายกว่านะครับอ่าซึ่ง ตัวพวกนี้ก็โคตรดีโคตรควรใส่เลย ผมแนะนำว่า คือความจริงตัวเกมเนี่ยเขาพยายามให้เราเล่นตามคู่มือไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเราเล่นเราเล่นอ่ะอย่างเช่นไอ เซตแบบตอนแรกเนาะที่ผมทำอ่ะแล้วก็เป็นการแบบข้ามเวลาย้อนเวลาดันกันให้ตายอะไรเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอถึงหน้าหนึ่งครับ มันจะบอกว่า stop ก็คืออย่าอย่าเพิ่งอ่านจนกว่ามึงจะเล่นเกมนี้เสร็จนะครับ พอเล่นเสร็จปุ๊บมันก็จะค่อยให้เรา add ต้นไม้นะครับพอ add ต้นไม้เสร็จปุ๊บอ่ะเราเล่นโมดูลต้นไม้มันก็ค่อยเล่นต่อเป็นโมดูลของรูปปั้นนะครับ แล้วก็เป็นช้างแล้วพอเสร็จแล้วมันก็จะค่อยให้เอามารวมกันนะครับ แล้วก็มีพวก achievement นี่พวกโผล่มานะครับ ก็แนะนำว่าถ้าคุณเป็นเกมเมอร์เหมือนผมนะ ใส่ไม่ให้หมดครับอ่านคู่มือให้จบไปเลย แล้วก็เอาความสามารถเนี่ยความสามารถอะไรเนาะ แกะซองนี้ออกมาเลยนะครับ แล้วก็เอามาสับๆแล้วก็ draft ความสามารถกันสนุกมากสนุกจริงๆนะครับ คือบอกเลยว่าเกมนี้มาแทนซาโตรินี่เลยอันที่ซาโตรินี่ผมก็เบื่อนะซาโตรินี่ที่ไม่ใช่ตัวใหม่นะ ตัวเก่าเลยที่เล่น สอง คนแล้วมีความสามารถนะครับ ซึ่งมันให้อารมณ์เดียวกันที่เรามีความสามารถอะไรเงี้ยแต่เจ๋งที่ว่าเรามีได้มากกว่าหนึ่งความสามารถแล้วมันมันสามารถ combo กันได้นะครับเพราะมันแบบมันจะมี combo แต่การ์ดมันเยอะมากเลยนะในนี้นะครับ แล้วมันจะเกิดแบบ combination ที่ที่ไม่เหมือนเดิมอ่ะ และการว่านอกจากที่เราจะต้องดูหลาย ๆ จุดว่าเฮ้ยเราจะตายหรือเปล่าเกมนี้แนะนำว่าอย่าย้อนนะล่าสุดผมเล่นกับแฟนแฟนผมย้อนไปหกรอบอ่ะแบบพอพอเขาจะตายบอกเอ้ยขอใหม่ขอย้อนเมื่อกี้ขอเดินงี้ดีกว่าไม่เห็นตรงนี้อะไรเงี้ยพอพอจะตายเอ้ยขอย้อนเมื่อกี้ไม่เห็นตรงนี้ คือมันมีเหตุการณ์นี้เยอะมากจริงเพราะฉะนั้นอย่าย้อนเลยเพราะว่าเวลาใส่โมดูลเยอะมันเราจะไม่ค่อยเรา มันจะระวังรอบด้านได้ยากมาก แล้วมันทำให้เกมสนุก แล้วทำให้เกมมันไวมันเกิดการตายได้บ่อยกว่าเดิมนะไม่ใช่แบบ เดี๋ยวเราเห็นตัวนี้จะมากินเราก็ถอยเอ๊ะตัวนี้จะดันแล้วแล้วเราก็แค่ดันมันกลับไปอะไรเงี้ยกว่าจะจบนะแต่พอใส่หมดเนี่ยมันมีอะไรให้ระแวงเยอะมาก แล้วก็ทำให้เกมจบไวกว่าเดิมแล้วก็สนุกกว่าเดิมนะครับแล้วก็รวมถึงเนี่ยถ้าใส่ความสามารถอีกเนี่ยทำให้เขาต้องมาระแวงความสามารถเราด้วยเว้ยว่าเขาจะสามารถมาฆ่าเราได้ไหมเฮ้ยถ้าเราจบ turn ตรงนี้โหเดี๋ยวอันนี้มันความสามารถนี้เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยนะครับเจ๋งมากเจ๋งมากเลยนะครับแล้วก็ component สวยงามมากในราคาที่แบบโคตรดีนะครับราคาพันกลางๆเนาะแต่แบบมี miniature ช้าง มีไอตัวรูปปั้น มีหมากที่แบบไม่ใช่หมากโง่ๆ meeple โง่แต่แบบเป็นหมากที่สวยที่ดีไซน์มาอย่างดีเลยนะครับ มีต้นไม้มีเมล็ดนะครับ มีซองใส่อะไรเป็นธีมมา แล้วก็รวมถึงเนี่ย เป็นเกม abstract ที่ผมว่าธีมดีที่สุดแล้ว มันมันมันเป็นมันก็จัดอยู่ใน abstract อยู่นะ แต่แบบธีมมันโคตรดีเขาใส่ใจเรื่องธีมมาก คือทุกเหตุการณ์ทุกความสามารถ ทุกรายละเอียดทุกอย่างมัน make sense อ่ะ มันไม่ใช่ abstract แล้วมันเป็นเกม thematic แล้วอะที่แบบทุกการกระทำทุก action การไปอนาคตอย่างเงี้ยมีทฤษฎีรองรับอยู่ในนั้นหมดเลยเว้ยก็ลองอ่านดูสนุกๆได้นะ เหมือนอ่านนิยายแบบ science fiction เลยนะครับ ก็ นั่นแหละ มีแค่นี้แหละที่จะชมนะครับ ส่วนข้อเสียจริงๆแล้วอ่ะต้องบอกว่าเนื่องจากมันเป็นเกม tactical ครับ มันเลยขาดความหวือหวาไป มันไม่มีการจั่วการ์ด มันไม่มีการทอยลูกเต๋าอ่า มันไม่เหมือนอ่าหลาย ๆ เกมที่พยายามเอา tactical เนี่ยมาให้ถูกใจคอบอร์ดเกมเนาะอย่างเช่นแบบ War Case อะไรเงี้ยที่มีการ build back แล้วก็จั่วมา เพราะว่าเอ้ยมันมีความไม่แน่นอนมาหน่อยทำให้มีโอกาสลุ้นเนาะหรือแม้แต่โอนิทามะที่แบบท่ามันแปลก ๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะก็ทำให้คอบอร์ดเกมเนี่ยเรียกเรียกว่าชอบคอบอร์ดเกมสมัยใหม่ชอบมากกว่าที่จะไปเล่นหมากรุกหรือหมากฮอสแบบเดิมๆนะต้องบอกว่าถ้าเกมนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่ความสามารถนะเราจะรู้สึกเหมือนเล่นหมากรุกอยู่เลยครับเพราะว่าทุกอย่างมันไม่มีดวงเลย มันไม่มีดวงมาเกี่ยวข้องสักนิดเดียวเลย เริ่มต้นเริ่มเหมือนกันนะแล้วก็มีอันนี้เหมือนเดิมขึ้นอยู่ว่าเราจะใช้จังหวะ action นั้นในจังหวะไหนเมื่อไหร่ แล้วก็สามารถจะล้อมเขาแล้วก็ฆ่าเขาได้อย่างไรเหมือนเล่นหมากรุกเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ที่ไม่ชอบเล่นหมากรุก เพราะว่ามันต้องจริงจังมันต้องเครียดมันต้องคิดนานเนี่ยก็ข้ามไม่ได้ บอกเลยว่าคิดนานจริงคิดนานจริงเพราะมันต้องดูรอบด้านเลยยกเว้นคุณจะจับเวลาก็แนะนำให้มีเครื่องจับเวลาหมากรุกมาด้วยนะน่าจะสนุกขึ้นอีกเยอะเลยจะได้ไม่ต้องมาย้อนกันได้เดินผิดเอ้ยขอย้อนอะไรเงี้ยนะครับแล้วพอใส่ไอ้พวกนี้มาก็ทำให้ถูกใจคอบอร์ดเกมมากยิ่งขึ้นอีกที่แบบมี ability ที่ไม่เหมือนอีกฝั่งนึงโอเคมันอาจจะไม่ balance เหมือนหมากรุก แต่ว่ามันมันมี flavor มันมีรสชาติเหมือนเติมรสเติมแต่งรสชาติให้มันแบบเข้ากับเกมสมัยใหม่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะนั้นครับเกมนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะชอบ tactical สมัยเก่า หรือเป็นคอบอร์ดเกมสมัยใหม่นะ ผมว่าคุณก็ชอบเกมนี้ได้ไม่ยากเลยนะครับ That Time You Kill Me ครับ Zemaki Gaming ครับ ขอให้เป็นเกม Amazing ครับ โหนานๆทีที่ผมจะเห่อเกมมาก ผมอยากจะถ่ายรูปลงรูปแล้วลงอีกว่าแบบ มันเท่อะเกมมันโคตรเท่เท่เหี้ยแบบเท่มากนานๆทีเจอเกมเท่ที่เหี้ยขนาดนี้มาก่อนอ่าทั้งระบบการเล่นเนาะและธีมคือผมชอบผมรู้สึกว่าเกมที่ระบบการเล่นและธีมมันสอดคล้องไปกับทุกอย่างอะทุกอย่างมัน make sense อะไม่เป็นไรที่โคตรเท่แบบเท่จริง ๆ นะครับผมก็ฝากด้วยครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้นะครับ ร้านผมหมดแล้ว ยังไม่ทันได้ลงรีวิวเลยแต่ว่าผมถ่ายรูปอะไรลงไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ ร้านสปอนเซอร์ผมน่าจะลงเหลืออยู่นะครับ ก็ลองไปดูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น b w i s h หรือ Mean Book นะครับ ลองทักไปดูถ้าไม่มีเนี่ยก็ ก็ไป pre-order เขาก็ได้ไปสั่งเขาอะไรเงี้ยผมว่าก็น่าจะผมก็ว่าจะสั่งมาเพิ่มนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าน่าเอามาขายอะผมว่าน่าผมจะเชียร์ผมว่าผมน่าจะเชียร์ขายลูกค้าได้ไม่ยากเลยเพราะผมอินมากๆเลยส่วนใหญ่เวลาผมเกมมาขายผมมักจะเอาเกมที่ผมอินอ่ะเพราะว่าไม่งั้นเราไม่รู้จะเชียร์ลูกค้าไงนะเวลาลูกค้ามาซื้อนะครับผมก็ That Time You Kill Me ครับก็ขอขอบคุณนะครับผมทุกคนที่ดูกันอยู่แล้วขอบคุณ member ทุกคนด้วยนะครับต้องบอกว่าเรายังต้องการ member อีกเป็นจำนวนมากมากๆทีเดียวนะครับผมก็สามารถที่จะกดปุ่มสมัครเพื่อเป็น member ช่อง Zemaki ได้เพื่อคอนเทนต์ที่มาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็พัฒนาคอนเทนต์ได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่า มีงบมาทำนู่นทำนี่เนาะแล้วก็รวมถึงเกมพวกนี้ครับผมก็ต้องเสียเงินซื้อเองนะครับผมเพื่อที่จะเอามาทำคอนเทนต์นะครับไม่ได้เงินแถมเสียเงินอีกนะครับผมก็ฝากสนับสนุนกันด้วยนะครับผมเพราะว่าผมอยากจะทำตรงนี้จริงจังแล้วก็ทำเรื่อยๆไม่อยากหายไปแล้วก็อยากทำเป็นอาชีพให้ได้จริงๆนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับบ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆเนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้